สวัสดีครับสำหรับโปรเจกต์การทำกังหันลมร้านกาแฟของผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการสรุปเกี่ยวกับผลงานที่ผมมีการทำเสร็จไปแล้วนะครับซึ่งผมก็จะขอจบในเรื่องของรูปแบบแค่ตรงนี้นะครับโดยส่วนที่เหลือก็จะมีในเรื่องของการติดแผ่นสังกะสีรอบโครงกังหันตัวนี้แล้วก็ทำตอหม้อเสริมขึ้นมาอีก 4 จุดตรงจุดนี้นิดนึงซึ่งผมก็คิดว่าผมจะทำต่อหลังจากนี้แล้วกันนะครับโดยคอนเซปต์ในการทำกังหันลมของผมในครั้งนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน3หัวข้อนะครับข้อแรกก็คือว่ามันจะต้องมีความแข็งแรงข้อ 2 ก็คือมันจะต้องหมุนได้ แล้วก็ข้อ 3 มันจะต้องมีราคาถูกนะครับสำหรับหัวข้อที่ 1 ในเรื่องของความแข็งแรงเนี่ยผมก็ได้มีการเชื่อมโครงสร้างโครงกังหันเนี่ยเข้ากับตัวฐานตอหม้อทั้ง 4 จุดนะครับซึ่งตรงนี้ผมดูแล้วเนี่ยก็คือมีความแข็งแรงในระดับหนึ่งเลย ซึ่งก็ถือว่าผ่านในหัวข้อนี้นะครับหัวข้อที่ 2 ในเรื่องของใบพัดที่จะต้องหมุนได้นะครับซึ่งในหัวข้อนี้ผมมองว่าไม่ผ่านนะครับเนื่องจากว่าใบพัดที่ผมทำมาเนี่ยมันมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับเมื่อโดนลมเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะหมุนได้ต้องมีแรงลมที่ค่อนข้างแรงพอสมควรถึงจะมีการหมุนได้นิดนึงนะครับและในหัวข้อที่ 3 ในเรื่องของราคาถูกเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมสามารถที่จะควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีพอสมควรนะครับซึ่งถึงตรงนี้ก็จะใช้ค่าใช้จ่ายหมดไปประมาณ 2,800 บาทนะครับโดยสิ่งที่ผมทำก็คือว่าผมก็ไปซื้อของเก่าจากร้านของเก่ามาครับไม่ว่าจะเป็นตัวตาข่ายกังหันตรงนี้ หรือว่าตัวเพลาของตัวแกนใบพัดนะครับรวมไปถึงพวกแผ่นสมาร์ทบอร์ดเก่าลักษณะแบบนี้ผมก็หาของเก่ามาใช้นะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุน ก็รวมไปถึงเสาตอหม้อของผมครับซึ่งผมก็มีการใช้เหล็กข้ออ้อยเก่าที่ผมเหลืออยู่ครับมาทำการทำเป็นเสาตอหม้อของผมในครั้งนี้ ก็ต้องขอจบในเรื่องของโปรเจกต์การทำกังหันลมร้านกาแฟของผมเพียงเท่านี้เนี่ยนะครับสำหรับในคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องราวอะไรดีๆนั้นก็อย่าลืมติดตามกันต่อเนื่องนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ